กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปรับปรุงเส้นทางสัญจรจากถนนลูกรังเดิมให้กลายเป็นเส้นทางผิวจราจรลาดยางแบบเคปซิลกว้าง 5 เมตรระยะทาง 900 เมตร ซึ่งในการนี้พันเอกธนชาติเหมจันทรผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 ได้ลงพื้นที่ไปติดตามผลการปฏิบัติงานพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นความพึงพอใจและความต้องการเพิ่มเติม สำหรับเส้นทางนี้ถือเป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนใช้ในการเดินทางและการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรระหว่างหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงไปยังถนนศรีเพ็ญอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว สำหรับโครงการดังกล่าวสร้างประโยชน์โดยตรงให้กับประชาชนในพื้นที่รวม 215 ครัวเรือนซึ่งนับว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนพร้อมทั้งเสริมศักยภาพการคมนาคมและการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น